ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ XMAX 300 ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า Yamaha น่าจะเปิดตัวกันในช่วงงาน Motor Expo 2022 รอบสื่อมวลชน วันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2565 ที่จะมาถึงครับ หลังจากที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha มาอย่างใกล้ชิด และวันนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นครับ การเตรียมแผนเปิดตัว XMAX 300 ที่งาน Motor Expo นั้น ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง และก็คงมีการเปิดให้จับจองกันในงานครั้งนี้ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขการส่งมอบรถนั้นจะอยู่ช่วงเวลาไหน จองแล้วรับรถหลังงานจบ หรือต้องรอไปถึงช่วงต้นปีหน้า เรื่องนี้ต้องมาติดตามกระแสข่าวเชิงลึกกันต่อไปครับ เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นเพิ่งทำการเปิดตัว XMAX Connected หรือ XMAX 250 วันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดูจากรูปการแล้ว แผนการผลิตเพื่อนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้น อาจจะมีความขลุกขลักกันในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นการส่งมอบรถให้กับตลาดเมืองไทย ก็อยู่ที่ความพร้อมของทางอินโดนีเซียเป็นหลักด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของ XMAX 300 วันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะมาถึงนั้น เชื่อว่าแฟนคลับของ Yamaha คงตั้งตาเฝ้ารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ มีแฟนรายการบางท่านนะครับที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวชมงาน EICMA Show ประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้ไปเห็นตัวจริง XMAX 300 มาแล้ว บอกกับผมโดยตรงครับว่า ตัวจริงกับในรูปนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จากภาพในคลิปวิดีโอ หรือว่าภาพนิ่งที่ถ่ายในสตูดิโอนั้น ดูเหมือนว่า XMAX 300 รุ่นใหม่ จะไม่แตกต่างไปจากรุ่นเก่าเท่าใดนัก แต่จากคำบอกเล่าของแฟนรายการของเรานั้น ยืนยันว่าตัวจริงของ XMAX 300 มีมิติที่แตกต่างกัน เหลี่ยมมุมต่างๆ รถตัวจริงนั้น สวยกว่าในรูปอย่างมากมายทีเดียว อันนี้ก็เป็นคำชมของแฟนคลับ Yamaha ที่เราบอกกันมา ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะดูตัวจริง ไปดูกันได้ที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึง ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม แล้วบอกมาด้วยครับว่าดูแล้วรู้สึกอย่างไร สวยคมมากขึ้น เหลี่ยมสันบาดใจมากขึ้น หรือว่าดูแล้วเหมือนเดิม ซึ่งตรงจุดนี้สำคัญมากครับ ถ้าคนส่วนใหญ่มองแล้วเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแตกต่าง การแจ้งเกิดของ Yamaha XMAX 300 ในคราวนี้ อาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรจะเป็น จุดขายสำคัญก็คือเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์ ผสมผสานกันระหว่าง LCD และ TFT สีสันสวยงามแบบ Full Color ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ XMAX รุ่นใหม่ ซึ่งผมก็ยังเชื่อครับว่า จุดขายตรงนี้จะมีความสำคัญต่อตัวรถเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันคือออปชันที่ทุกคนนั้นจะมองเห็นในเวลาขับขี่ เห็นถึงความสวยงามของหน้าจอเรือนไมล์ที่แตกต่าง ส่วนเรื่องของราคาก็มีหลายคนบ่นกันเข้ามาครับว่า ถ้าราคาของ XMAX 300 รุ่นใหม่ แพงกว่ารุ่นเดิมถึง 20,000 บาท หลายคนบอกว่า bye bye ครับ แต่ถ้าว่ามีราคาที่แตกต่างกันไม่มาก บวกเพิ่มสัก10,000หรือไม่เกิน 10,000 บาท ได้หน้าจอสีสันสวยงาม บวกกับจอ LCD ขาวดำ หลายคนก็โอเค ตรงจุดนี้รับได้ นับเป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าความแตกต่างของราคา XMAX 300 รุ่น Standard และ XMAX 300 TechMax ในยุโรปนั้น มีราคาแตกต่างกันถึง 20,000 บาท ซึ่งถ้าเราเอาบรรทัดฐานของราคายุโรปเป็นตัวตั้ง บอกเลยครับว่าราคาในเมืองไทยแพงแน่นอน แต่ก็บังเอิญครับว่า ราคาที่อินโดนีเซียนั้น ระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ ซึ่งทางอินโดนีเซียนั้นมีให้เลือกใช้เพียงรุ่นเดียวก็คือรุ่น XMAX Connected มี 2 หน้าจอทั้ง LCD และก็ TFT มีราคาที่แตกต่างจากเดิมรุ่นเก่าเพียงแค่ 8,200 บาทในขณะนี้ ย้ำนะครับว่า XMAX Connected ที่มี 2 หน้าจอรุ่นใหม่ มีราคาแตกต่างจากรุ่นเดิมรุ่นเก่า เพียงแค่ 8,200 บาท เพราะฉะนั้นถ้าบรรทัดฐานของราคาอินโดนีเซีย มีโอกาสสูงมากครับว่า XMAX 300 ในเมืองไทย รุ่น Connected 2 หน้าจอ ก็จะมีราคาที่แพงกว่าเดิมไม่มากนัก ไม่เกิน 10,000 บาทแน่นอนครับ ปัจจุบันนี้นะครับราคาของ XMAX 300 อยู่ที่ 181,000 บาท บวกเข้าไปอีก 8,200 บาท ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 189,000 กว่าบาท ไม่ถึง 190,000 บาทครับ ซึ่งผมเชื่อว่าราคาตรงนี้เหมาะสมที่สุด ไม่แพงเกินไป ไม่ถูกเกินไป แฟนคลับของ Yamaha คงจะโอเคที่ราคาตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าราคานั้นพุ่งทะลุขึ้นไปเฉียดเฉียด200,000 หรือทะลุ 200,000 อันนี้ก็ตัวใครตัวมันแหละครับ เพราะว่าแนวโน้มที่ Yamaha จะผิดหวังกับ XMAX รุ่นใหม่ เป็นไปได้สูงมาก เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาลุ้นกันที่วันเปิดตัว 30 พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ครับ